เป็นไงพี่เหมียววันนี้ ใครอยากมากินร้านนี้
ปีนี้
นี่เปล่าเจ้ามือเปล่า
ปีนี้ไม่มีของขวัญวันเกิดนะคะทุกคน
ใช
เขาเราไม่ได้ถือห่นึ่งพันแล้วก็ไปซื้อเสื้ออะไรก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
มโนไปเองเหอะ
ทำไมเจ้าของพูดเองอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบช่อง Mew Mook Channel
วันนี้น้องมุกมากันที่ไหนคะ
มาที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ
ร้าน ค่ะ เนื่องด้วยวันอะไรเนี่ยวันเนี้ย
วันเกิดพี่หมิวค่ะ
เจ้าของวันเกิดอยู่ไหนคะ
นี่
นี่นะคะอ๋อจะจ่ายตังค์ในชูเมนู
นี่ค่ะเจ้าของ จริงๆอ่ะ
เป็นไงคะ
สวัสดีค่ะตื่นเต้นไหม
สวัสดีค่ะตื่นเต้นไหม
หิว หิวค่ะ
จริงๆที่ที่แล้วนะคะ เรานั่งตรงนู้น
อ๋อ รอบที่แล้ววันเกิดน้องมุกแล้วนั่งตรงโน้นนะคะ มุมโน้น
แต่ว่านี่นั่งใหม่นะคะ แล้วก็เสื้อตัวเดิมนะคะ
อ้าวใส่ชุดเดิมเหรอคะ
จริงๆใส่เสื้อแขนยาวค่ะ แต่ว่าให้พี่หมิว
ใช่
เป็นไงพี่เหมียววันนี้ ใครอยากมากินร้านนี้
ปีนี้
นี่เปล่าเจ้ามือเปล่า
ปีนี้ไม่มีของขวัญวันเกิดนะคะทุกคน
ขอให้เจ้า
ใช
เขาเราไม่ได้ถือห่ นึ่งพันแล้วก็ไปซื้อเสื้ออะไรก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
มโนไปเองเหอะ
ทำไมเจ้าของพูดเองอ่ะ โอเค
ก็
งั้นเดี๋ยวเรานะคะ จะทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูวันนี้เราจะสั่งอะไรกันบ้าง
เราอาหาร ใช่
สั่งเหมือนเดิมหรือเปล่า
วันนี้คือล่มมาก
แล้วหลังจากนี้เราจะไปกันที่ไหนต่อ
เซนทรัล
ไปเซ็นทรัลไปทำไม
ไปซื้อได้ฟุกุ
ไป ซื้อของแล้วก็ไปซื้อชาไข่มุกแล้วก็ซื้อไดฟุกุ
เดี๋ยวแล้วของขวัญวันเกิดปีนี้ได้อะไรบ้างคะเนี่ย
พ่อให้มาแล้วนะคะโอนบัญชีห้าร้อยบาทค่ะ
พ่อเปิดบัญชีให้นะค
แล้วก็ยาย
ห้าพันบาท
ะ
ติ๋วยายติ๋วให้
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตุ๊กตา
แล้วได้อะไรอีก
ก็ได้ตุ๊กตาได้ผลไม้
ได้ผลไม้ด้วย
แอปเปิ้ล
ผลไม้ได้ไหน
ใช่
ให้ยายติ๋วให้มาเช้า
ยืดถิวให้เมื่อเช้า
เหรอ
มันปีนขึ้นได้ข้างบนเหรอแม่ตรงเนี้ย
แล้วแม่อะแม่ยังไม่ได้ให้อะไรเลยจะเอาอะไรจากแม่
อย่า
พันห้า
ไม่รู้อ่ะ
อยากได้อะไรอยากได้ของอยากได้ตังค์
อยากได้ของอยากได้ตังค์
หืม
อยากได้ตังค์นะ
สังเกต
เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะให้พี่หมิวกี่บาท ห้าบาทได้ป่ะเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีเลย
เพิ่งสังเกต
เดี๋ยวไปกดเลยไหม
เพิ่งสังเกตว่ามีน้ำพุไหลออกมาตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเราก็คิดว่าอะไรนะ นี่นะคะบรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ
เออ เมนูเยอะมากนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอเมนูมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเพื่อนดู
นี่ห้อยขาได้นะคะ แล้วก็มีปลาด้วย
ห้อยขามันธรรมดาไปค่ะลุงมุกห้อยหัวลงไป
ไม่ได้นะคะทุกคน
ไอ้ขาชี้ฟ้าอุ้ย
ขาชี้ฟ้านะคุณพ่อบอก
นี่เราต้องใส่เราใส่รองเท้านะคะเราห้อยไม่ได้
โอเค เดี๋ยวรอเมนูนะคะ แล้วเรามาดูเมนูที่น้องมุกกับพี่หมิวสั่งกันนะคะ
เพลงเพลงมันมาก
เหรอ เพลงอะไรอ่ะ
นี่แต่ที่มันแล้วเราไม่มาผมก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่จริงใช่จริง นี่เอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนของเมนูขอ present ก่อนขอ present ก่อน
อ่ะ
นะ
จะได้กินมาไหนเนี่ย
ว่าจะไงคะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเก๊กฮวยนะคะ
เก๊กฮวยแก้วใหญ่
นี่เมนูเก๊กฮวยนะคะของน้องมุก
ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
อันนี้ของน้องมุกเหรอ
ของพี่เมย์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันละลาย
ของพี่หมิว เจ้าของหิวแล้วนะตอนนี้
แป๊บนึง
ได้น้ำมาแล้วนะทุกคน
ได้แล้วแต่ไม่ได้กินน้ำ
เพราะว่าอะไร
ๆมาช่วยกันทำ
เพราะเราจะถ่ายรูป
<laughs> นี่เป็นตากล้องประจำบ้านเรานะคะทุกคน
เค เอฟ ซี เอ้ย
เกี่ยวอะไรกับ เค เอฟ ซี
โง่
ซี อาร์ มุกดากอนเอ้ย
อ่ะกินได้แล้ว
คุณอาเทน้ำเลย
อุ้ยแม่นะ
เกือบไม่ได้กินแล้ว
มาดูรูปกัน
ไหน สวยปะอุ้ยฝีมือนะเนี่ย
ฝีมือล้วนๆนี่นะคะทุกคนเราก็จะกินน้ำแข็งเปล่าปั่นกันนะคะ
น้ำทิพย์น้ำทิพย์
น้ำทิพย์ <laughs> มีไหมล่ะ
อื มวันนี้พ่อใจจะใส่เสื้อหนังมาแล้วทุกคน
เสื้อหนังอะไร
ใส่เสื้อหนังที่แบบ
ไหนไหน
เกรงใจ
เสื้อหนังกลับ
เกรงใจ
แต่เดี๋ยวเห็นพุงใหญ่ๆของพ่อ
กลัวเจ้าของร้านให้กินฟรีอะไรเงี้ย
อ่ะพี่หมิวสรุปพี่หมิวจะกินน้ำเก๊กฮวยหรือว่าจะกินน้ำเป๊ปซี่คะ
บริการไง
บริการ
บริการรับฝากหัวใจเอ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  อาหารมาแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ซัด
บัตรทง
ปัตตพงค่ะ
ปลากระพงว้า
ก็มีส้มนะคะ
ไม่ใช่แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็
แล้วก็มี
หมูนึ่งมะนาว
หมูมะนาว
หมูมะนาว
ต้มยำมาแล้วเนี่ย
ส้มตำ
ส้มตำแล้วก็
แล้วก็คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
อย่าเพิ่งตัดนะมีอีกยังจะมาอีก
แล้วกินหมดเปล่า
มาอีกใช่ไหม
ใช่
มาอีก
มาบอกก่อนนะ
สั่งกันมาสิบกว่าคน หรือพ่อเนี่ย
ถ้ากินคนเดียว
พ่อกลัวคนแย่ง
กูคนแย่งอยู่แล้ว
อันนี้จะเป็น
ระวังหกนะพี่
ต้มยำหม้อไฟ
นี่ไอ้นู้นมันนู้นนู้นระวังนี่นำเสนอ
มือสั่น
ดู
วางวางตรงน้องมุกก็ได้อ่ะ
ดูครบ ดูครบ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อจะส่ง
เล่นอะไรเล่นอะไร
แม่ดูครบ
อันนี้
อะไร
กุ้งแช่น้ำปลา
ของโปรดคุณแม่
ของโปรดอยู่ด้วย
แล้วก็อันนี้นะคะของโปรดคุณพ่อก็คือมะเขือเทศ
โอเค
เดี๋ยวเราขอตัวรับประทานข้าว
ไปจ้ะ
ตักข้าวเลยตักข้าว
ไม่ต้องถาม
น้องมุกค่ะเจอพี่ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก อ๋อเดี๋ยวพี่เขาถ่ายให้แม่ถ่ายให้ไหมลูก เอาไหมมา ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
เป็นไงเจอพี่ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก
ใช่
ขอถ่ายรูปนะคะ
เซนทรัลเซนทรัล
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เซนทรัลเซนทรัล เซนทรัล
ไปเซ็นทรัลนะคะโอเคไปกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่อะไรแล้วคะ
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัลมาทำอะไรพี่หมิว
ซื้อของขวัญ
ซื้อของขวัญวันเกิดตัวเอง
น้องมุกใช่ไหมน้องมุกจะให้ของขวัญวันเกิดพี่หมิวนะคะซึ่งน้องมุกให้งบพี่หมิวเท่าไหร่
ใช่ หนึ่งพันค่ะ
แล้วพี่หมิวจะซื้ออะไรคะ
ซื้อเสื้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่หมิวจะได้ของขวัญจากน้องมุกเป็นอะไรนะคะ ถูกใจใช่
นี่ไง
ใช
เลย
่
เอาไว้เอาไว้พี่
เออนี่อยากได้ตัวนั้นเนี่ย
อีโยอีโย
น้องมุกจะให้พี่หมิวงบหนึ่งพันบาทใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนแรกบอกว่าจะเอาเจ็ดร้อยไหมเพราะว่าหนูจะซื้อของตัวเองด้วย
อ๋อโอเคก็คืออย่าเกินหนึ่งหนึ่งพันนั่นแหละ
เดี๋ยวพาไปซื้อของหนูมุกก่อน
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดู
ดูก่อน
ได้ไหมวะ
ไปจ้าร้านแรกเลยค่ะน้องมุก
เขาเข้าแล้วจ้ะ
คนจ่ายตังค์เข้าไปสิคะ
เออ เอิม
ไปไปเลือก
สองร้อยเอิม เอาตามใจเขาวันหนึ่ง
อืม
วันนี้ก็สวยที่อย่างเงี้ย
มันเป็นเชิ้ตอะ
สีขาว
เดี๋ยวไปดูนะ
ไปเดินไปดูหลายๆร้าน
นี่อาจจะชอบแบบนี้ หมายถึงว่าเสื้อข้างนอกเสื้อข้างนอกอะไร
อ๋อเจ้าชุดนี้
เสื้อคลุม
ฝั่งไหนแต่แม่ว่าร้านต้นๆตรงนั้นน่ะสวย
อันไหนอะ
แต่ก็ไปดูฝั่งนู้นก่อนก็ได้ริมนู้นอ่ะ
ไปดูของก่อน
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
เท่ากับเราได้สองตัว
สีม่วงสีม่วงสวย
เอ้ยฉลาดอ่ะพี่อยู่มันฉลาดอ่ะ
นะคะสีแดงใส่คริสต์มาส
สีม่วงสวย
นี่แบบนี้ไหมเก๋ดิ
ซื้อ เออสวยดีป่ะ
มิว
เออ
อ่ะเขาชอบแบบนั้น Merry Christmas
ไม่จะใส่คริสต์มาสไงปีใหม่
มันเลยแล้วนะ
อันนี้
อ๋อยัง
อันนี้ก็สวย
ใช่แต่พี่หมิวมันไม่ชอบ
เท่าไหร่ สองร้อยเก้า
เขาจะเอาหนึ่งแถมหนึ่งเขาแบบว่าคุ้มเอ้ยอันนี้น่ารักไอศ
ใช้ได้สองตัวไง
นี่
ครีมอีกนะ
สวย
ไม่มีเขาแบบนี้แต่ว่าเขาแต่ก็
น้องมุกเอาบ้างไหมอะน้องมุก
ไม่ค่อยสนใจเลย
คนจ่ายตังค์อยู่คนนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราพี่หมิวเลือกก่อนว่าจะได้ตัวไหน
โอเค
มินิมอล
นี่อันนี้น่ารัก
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยว
ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะตอนนี้
มันคือ
เออหนึ่งตัว
นี่ตัวนี้
คอนเฟกต์เหรอ่ะ
ต้องไม่ใช่
ซุปเปอร์มาร์เก็ต อ้าวหยิบตังค์แล้วนะคะล่าสุดน้องมุก
แกต้นขาดอ่ะ
สปอนเซอร์
ไม่เป็นไรหรอก
นี่อันนี้
เออน่ารักสองตัวไหนโชว์ให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยนี่นะคะก็จะเป็นสองตัวอ่ะคนจ่ายตังค์ไปเลยจ้าลูก
ฮึม ฮึม ฮึม
ใจต้อง
ไม่โอเค
แล้วจะเอาอะไรอีกเสื้อละ
กางเกง
เอาจริงเหรอ
อ้าวก็น้องให้ไม่เกินพันเธออันนี้เท่าไหร่แล้ว
พอแหละ ไม่ไม่เกินเจ็ดร้อย
อ๋ออันนี้สองร้อยแล้วอ่า
ห้าร้อย
กางเกงชัวร์ก็จบแล้ว
เดี๋ยวให้กางเกงอีกตัวหนึ่งถูกปะ
เหลือห้าร้อยเอาอันไหนก็ได้เอาอะไรก็ได้
ไป
ไม่กางเกงไหนเสื้อกางเกงเนื้อ
เดี๋ยววันเกิดน้องก็ต้องซื้อให้น้องด้วยนะ
มองอะไรแบบ
เรียบร้อยแล้วไปไหนกันต่อ
ไปดูตัวอื่นกันค่ะ
อ่ะไปเลย
กี่บาทเหลืออีกกี่บาทสองร้อย เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
<laughs> คำนวณใหญ่เลยอ่ะ
เก็บไว้ขอเก็บไว้ก่อน เราเก็บเงินที่พี่อยู่ได้ตังทอนมาก่อนนะคะ
อ๋อตะกี้นี้พี่หมิวซื้อเสื้อไปแล้วใช่ไหมลูก
เจ๊ใหญ่ครับ
อ่ะแล้วพ่อล่ะคะ
พอพอหมดไปแล้ว
พ่ออยากได้เสื้อครอป
<laughs> พ่อหมดแล้วพ่อเลี้ยงข้าวไปแล้วไปต่อกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยคนจ่ายตังค์นะฟิตๆนะ
ขนาด เราเรา ขนาดพี่หมิวให้เราน้อยอ่ะ ปีหน้านะปีหน้า
อ่าโอเค
ถ้าปีหน้าไม่ให้เยอะนะ
มีเรื่องไหมมีเรื่อง <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เป็นของขวัญพี่หมิวแค่หนึ่ง
มีเรื่อง
อย่าง
ชิ้นก่อนนะคะเป็นอะไรพี่หมิว
เป็นเสื้อสองตัว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อลูก
เราจะไป อุ้ยรองเท้าน่ารักมาก
ชุดไดฟุกุ
ซื้อไดฟูกุ
ไปไดฟุกุ
รองเท้าน่ารักมาก
ไหนรองเท้า
เห็นในไอจีเลยอ่ะ เอาใช่ไหม
เอาแบบไหน
ฮ่าฮ่าปกติปะล่ะ
ปกติ
ปกติอะเอาใช่อะไร
ขนาดปกติเอากี่ลูก
มันไม่มีมันมีแต่ถั่วแดงชาเขียวก็ช็อกโกแลต เอากี่เอากี่ลูก
ชาเขียว
ไม่ มีตัวแดงกับชาเขียวนะ
เอาชาเขียวลูก
เอา
เอา
เอาลูกเดียว
เอาลูกเดียวเหรอ
เอาไปสองลูกก็ได้
เอาสองลูก
เอาสองลูกค่ะ
โอเค
ใช้ปกติ
ไป
เท่าไหร่
ไปเดี๋ยวแม่ออกให้
ร้อยสิบบาท
เรียบร้อยนะคะอันนี้ของน้องมุกนะคะไหนเชิญเพื่อนๆดูหน่อย
เออ
ไป อ้าวตังทอนไม่ทอนด้วย
เข้ากระเป๋าพี่คะ
ไปค่ะจะไปไหนกันต่อ
ชั้นบนแม้ไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะไป เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างบนกันต่อนะคะว่าจะได้อะไรกันอีก
ได้มาแล้วสองตัว
สองตัวอยู่นี่ไหนอยู่ในถุงแล้วน้องมุกก็ได้ได้ฟุกุแล้ว
ได้ฉีกแล้วก็ฉีก
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นมาดูช้อปปิ้งชั้นบนกันหุยสวยมากเลยทุกคนโอ้
นู่นแมทบ็อกอยู่ฝั่งนู้น
สวยมาก
อันนี้พี่อยู่มาถ่าย
ถ่ายรูปไหมอ่ะ
พี่อยู่ถ่ายไปแล้ว
อ่าแม่กับน้องยังไม่ถ่ายเลย
ถ่ายถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้น้องมุกก่อนนะคะ
จำไม่ได้แล้ว
เราจะไปกันที่
โมชิ
โมชินะคะอุ้ยสวยมากเลยวิวตรงนี้พี่หมิว น้องมุกกับพ่ออยู่หน้า
แบบ โอ้ความหวาดกลัว
ไปกัน
นั่นแหละโมเออนี่ไงโมชิอันนั้นมันมีโซมันอยู่แค่มินิโซพ่อฝั่งนี้
สรุปแล้วน้องให้งบห้าร้อย
ยังใช้ไม่ได้เลย
ซื้อไปแล้วสองร้อย แหม ได้ขนมฟรี
ได้ได้ฟุกุ
เด็กฟุกุ
เราจะไปร้านโมโจโมโจ
โมชิโมชิโมโจโมโจ
นี่ทางนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีน้องเจ
ดา เอาเพื่อนไปหาจระเข้ที่บ้านไหม
ไม่เอาตุ๊กตาเฉย
จะเอาอะไร
ซื้อได้เปล่าเนี่ย
แล้วแต่มีตังก็ซื้อ
เท่าไหร่เนี่ย
นี่ไงลูกมีราคาบอก
เท่าไหร่หกแปดสิบ
แปดสิบห้าสี่สิบเก้า
อันอันนี้คืออะไรชั้นเหรอ
และหนูจะเปลี่ยนจากห้า
ฉัน
เปิดออกมาเหรอ
ร้อยนี้เป็นโมชิแทน
อ่ะไป
โอเคปะ
ถือว่าน้องให้ของขวัญแล้วนะ
แกตะกร้าก่อนนะกูได้พี่เป็น
อีกสามร้อยนะ
ไปไปเอาตะกร้าอ่ะไปเอา
ตะกร้า
แม่ถือให้หน่อย
ตะกร้าอ่ะค่ะ
อีกสามร้อยลดแล้ว
บ่นอะไรคะ
เปล่า เอาอะไรก็ไม่เอาเรื่องมากเดินมาขายร้านเลย
นี่พ่อได้ของกินแล้วทำไมอ่ะให้ตังจ่ายของแล้วไม่ค่อยได้เงินทอนเลย
โอ้โหแล้วพ่อให้ไปพันหนึ่งเลย
นี่พ่อได้แอนตี้แอนนะคะ
แอนที่แอน
แอนตี้แอนนะคะ
ไปไหนทางนั้น
อ่าทำอะไรอ่ะนั่งกินเลย <laughs> งงงง งงเลย
เฮ้ยกินไอโกโก้
อ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่เป็นไรกินเลยกินเลย
ไปซื้อชานมกับแม่ไหมล่ะอยู่ชั้นนี้เปล่า
ชั้นล่าง
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยซื้อให้พ่อให้พ่อกับน้องกินก่อนโอ้โหสองคน
ไม่ถึงไม่ถึงเลย
อร่อยไหมน้องมุก
มีความสุข
ไหนดูสิ
ไม่เห็นสตรอเบอรี่
เอาจริงว่าอยากกินกุ้งเต้น
อยากกินกุ้งเต้น
ผมเป็นปอบครับ
ข้างล่างอะ
นี่เหรอ
ตรงไอ้นี่กินเด
ไปซื้อมาล่ะ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจเดินแล้ว
โอ้โหเคี้ยวใหญ่เลยนะน้องมุก
เก็บไว้กินที่บ้านลูกนึงนะ
ตอนนี้นะคะพ่อกับน้องมุกก็พักกินขนมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันต่อนะคะ
กินชอนนม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้ว
ใช
เดี๋ยว่เราทำอะไรกันเสร็จแล้วนะคะก็จะกลับบ้านเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วแหละวันนี้มันเกิดเลี้ยงพี่หมิวล่วงหน้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไง
ก็คือเลี้ยงล่วงหน้าไงวันนี้พาไปกินข้าวอะไรแล้ว
ใช่ โอเค
โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่หมิวจะได้อะไรกินนะ
ต้องเป็นชานม number one
ลองถ่ายด้วย ขอให้แม่เดี๋ยวตกใจ
ไม่เราแค่แคปหน้าจอไว้
แม่ถ่ายชอบ
หาอะไรคะน้องมุก ฮะ ซื้อ
ใส่ฉันใส่แปด
ซื้อฉันเหรอ ผมไปดูตุ๊กตาดีกว่า
ฉันใส่ไหน
ตุ๊กตาแต่งบ้าน เฮ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ครับพี่หมิว
เฮ้ย
หาอะไรครับพี่หมิว
ไม่บอก เราเจอแต่เราแต่ยังไม่ได้หยิบมา หาได้แล้วด้วย
เหรอ
แต่นึกไม่ออก นี่แม่อันนี้ดีนะ ถุยเสื้อผ้า
อ๋อตัดเสื้อผ้าขุยขุย แม่ก็จะไปเดินช้อปปิ้งบ้างละ
โอเค
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะน้องมุกน้องมุกได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรเลย ซื้อให้พี่หมิวนะคะ นี่ค่ะพี่หมิวแล้วก็คุณพ่อนะคะ นี่ก็เป็นของที่เราได้จากร้านอะไร โมชิเหรอไดโซ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะพาพี่หมิวไปซื้อชานมไข่มุกกับน้องมุกนะคนละแก้ว ไปไหมอยากกินเมนูอะไร ไม่รู้น้องมุกบอกว่าวันนี้แบบว่าเดินเหนื่อยมากแต่ไม่ได้ของตัวเองเลย ตามใจพี่หมิวหนึ่งวัน โอเคเนาะ
นู่น
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
เซ็นทรัลค่ะ
ไม่ใช่
ฮัลโหล
ตอนนี้เราก็มาซื้อชานมไข่มุกกันนะคะ
นู่น นู่นนู่น
คุณพ่อนอนอืดเลย <laughs> เราก็มาซื้อชานมไข่มุกพี่หมิวอยากกินชานมไข่มุกมาก เดี๋ยวเราซื้อชานมไข่มุกเสร็จเราก็จะ นั่งทานกันก่อนแล้วเราก็จะกลับ กลับบ้านยัง ยังจะไปไหน
ซื้อของยังไม่ได้อะไรเลย
จะดูอะไรน้องมุกจะดูอะไร
ยังไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่ได้อะไรเลย พี่หมิว น้องยังไม่ได้อะไรเลยว่าไงคะ
ผมไม่รู้ค่ะ
น้องมุกจะเอาอะไรไหนบอกแม่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรารอน้ำก่อนแล้วกัน หนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เมนูมาแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องมุกทำอะไรคะ
ไม่รู้แบบ
เช็คโทรศัพท์เหรอ แฟนโทรมาเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ่ะพี่หมิวเป็นไงคะวันนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมาก สรุปแล้วนะคะ วันนี้พี่หมิวก็ได้ของขวัญจากน้องมุกเป็น
เสื้อสองตัว
งบห้าร้อยบาทใช่ไหมวันนี้อ่ะสรุปเป็นงบห้าร้อยบาทนะคะ ที่น้องมุกให้วันเกิดพี่หมิวนะ เล็กๆน้อยๆแต่ให้ด้วยใจใช่ไหมลูก ไม่ให้ด้วยใจ
เฮ้ยเอ้าเรามูให้เองเพื่อไม่ได้ถูกไหม
ไม่เขากำลังนี่อยู่ งอนงอนอยู่เพราะว่าของตัวเองยังไม่ได้ไงใช่ป่ะ
ตัวเองไม่เลือก
โอเค
โรงแรมไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรถูกใจหนูเหรอ เอาไว้เดี๋ยวแม่พาไปดูอีกทีนึง โอเคไหม โอเคนะคะ ก็คลิปนี้เราก็ต้องอะไรกันก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ายังกด
ใช่
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
บ๊ายบายค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก